เอ๊ะแล้วตอนเด็กๆพี่วางไว้ไหมครับว่าเอ้ยเอ็มต้องเรียนยังไงคุณพ่อกดดันไหมเอางี้ดีกว่า
ไม่นะ พ่อพ่อปล่อยมากแต่พ่อจะเป็นคนที่แบบให้แบบลองทุกอย่างให้แบบได้ประสบการณ์แล้วเราค่อยตัดสินใจเองว่าเราแบบเออเราไปทางไหน
มันมันมีความคิดของผมอันหนึ่งว่ามนุษย์จะมีแค่สองอย่างสมมติกินน้ำไหมกินกับไม่กินไม่มีใครผิดที่จะตอบกินหรือไม่กินแต่คุณควรจะตอบหลังจากที่คุณจิบแล้วว่า
ชอบหรือไม่ชอบ
ชอบหรือไม่ชอบดีกับร่างกายหรือไม่ดีมันคือขมหรือหวานมันคือแย่หรืออะไรไม่รู้อะแต่ตอบโดยกินน้ำไหม ไม่มันไม่แฟร์กับน้ำแค่นั้นเองเรียนเทควันโดไหมลูกไม่คุณยังไม่ได้เรียนเลย
อืม ไปเรียนก่อน
ไปลองสักนิดนึงสิเอออะไรเงี้ยว่ายน้ำไหมลูก
แต่ว่าสายโยนลูกลงไปในบ่อเหมือนกันถูกไหมพี่ให้ลองก่อน
ไม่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  มีคนเดียว
ตัวจระเข้
ถ้ามีสักแปดโยนไปสักหน่อยก็ได้โอเค
เผื่อตัวแรกจมแล้วตัวที่สองว่ายน้ำไหม
แต่ก็ลองทุกอย่างถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ได้ลองทุกอย่าง
พ่อดุกับเราไหมครับดุแล้ว
ดุเหรอ
ดุไหม
พี่ดูห้ามพูดนะพี่ตรงนี้
ไม่ดุไม่ดุไม่ดุเป็นคนที่มีแบบระบบระเบียบเขาจะเป็นคนที่มีใช่ระบบระเบียบเขาไม่เคยดุแบบใช้อารมณ์อ่ะมีเหตุผลตลอดก็เลยเข้าใจได้ถ้าเกิดเขาดุอ่ะ
ระเบียบไหม